ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการปรับขนาดตารางนะคะของ Microsoft Excel นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนนะคะ หน้าต่างของ Microsoft Excel นะคะ ซึ่งด้านบนซ้ายนะคะ เขาก็จะเรียกว่า Quick Access Toolbar เนาะ เป็นเครื่องมือที่ควบคุมนะคะ การทำงาน ซึ่งเราใช้บ่อยๆ เนาะ เราสามารถเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ แค่ติ๊กถูกประมาณนี้ ถ้าไม่เอาก็ติ๊กอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนตรงกลางเรียกว่าแท็บชื่อเรื่องนะคะ หรือ Title Bar นะคะมุมขวานะคะจะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ปิดเปิดโปรแกรมนะคะ ตรงนี้เรียกว่าแท็บเมนูนะคะ ด้านล่างจะเรียกว่า Ribbon ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับคำสั่งนะคะ ที่เราใช้งานนะคะ ถ้าเราเลือกเมนูไหนนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะจะเรียกว่าชื่อกล่องนะคะ หรือ name box นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าแท็บสูตรนะคะ หรือ Formula เราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมข้อความหรือสูตรได้นะคะ ส่วนตรงกลางนะคะเรียกว่าพื้นที่ทำงานนะคะ เราก็สามารถคลิกเลือกเซลล์ได้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็น status นะคะ ก็บอกว่าแสดงสถานะในการทำงานเนาะ ด้านล่างขวานะคะก็จะเป็นมุมมองนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ เป็นมุมมองปกติ มุมมองแบบเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็มุมมองแบบตัวอย่างแบ่งหน้ากระดาษนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการย่อย่อขยายนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปรับขนาดของคอลัมน์กับแถวนะคะ แถวเนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แถวนะคะ แถวเนี่ยจะเรียงด้วยตัวเลขนะคะ จะเป็นแนวนอนเนาะ ต่อมาคอลัมน์นะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คอลัมน์นะคะ ซึ่งมันเยอะมากเลยเนาะ วิธีการปรับขนาดนะคะ วิธีการแรกเนี่ย เราจะปรับด้วยการใช้เมาส์นะคะ โดยถ้าเราต้องถ้าเราต้องการปรับบริเวณคอลัมน์ไหนนะคะ สมมุติว่าเราต้องการปรับคอลัมน์ A เราก็เอาเมาส์เนี่ยมาชี้ระหว่างคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับขนาดได้เลยแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการปรับให้เล็กก็เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ปล่อยเนาะ ต่อมาถ้าเราต้องการปรับขนาดของแถวนะคะ สมมติต้องการปรับขนาดแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็เอาเคอร์เซอร์เนี่ยมาวางไว้ระหว่างแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะคะ แล้วก็ปรับได้เลย ประมาณนี้นะคะ วิธีต่อไปนะคะก็จะเป็นการปรับโดยใช้คำสั่งนะคะ โดยให้เราเนี่ยคลิกขวานะคะ ที่แถวหรือคอลัมน์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกความกว้างของคอลัมน์นะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขไปได้เลย อย่างเช่นอย่างเช่นอยากได้สัก สิบ นะคะ กด สิบ ตกลงประมาณนี้นะคะ หรือไปที่ เมนูหน้าแรกนะคะ เราเลือกรูปแบบนะคะ เราสามารถปรับความกว้างความสูงของคอลัมน์ตรงนี้เลือกเล่นได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นการปรับนะคะ ทั้งแถวและคอลัมน์นะคะ ให้เราเนี่ยมาเลือก มุมตรงนี้นะคะ ด้านบนซ้ายนะคะ เลือกเขาจะเป็นการเลือกทุกทุกแถว แล้วก็ทุกคอลัมน์นะคะ แล้วก็ปรับทีเดียวเลย ปรับที่แถวแถวหนึ่งแถวใดแถวเดียวนะคะ หรือคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์ใดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับงานวันนี้นะคะ เราก็จะประยุกต์ใช้การเทสีนะคะ กับการปรับขนาดตารางนะคะ ซึ่งเราสามารถ ปรับขนาดตารางเนี่ยให้เล็กมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อลงสี ตัวการ์ตูนของเราได้ ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เวลาเราลงสีเนี่ย ถ้าภาพเป็นพิกเซล มันจะเป็นภาพที่ต่อกันเป็นจุดๆใช่ไหมคะ ซึ่ง เราก็ควรจะปรับให้มีขนาดที่เป็นจัตุรัสนะคะ หรือสี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ ถ้าเราลงสียากเนี่ย เราก็ ปรับเส้นขอบนะคะ โดยกำหนดเส้นขอบทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปหารูป รูปภาพตัวอย่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าพิกเซลนะคะ ซึ่ง เราก็ได้ภาพนี้มานะคะ เราก็บันทึกมาปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ไปที่ เมนูแทรกนะคะ เลือกรูปภาพ เราก็เลือกรูปภาพมาปึ๊บ แล้วเราก็ เทสี ตามจินตนาการเราเลยนะคะ เราก็เทไปปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เทไปเรื่อยๆ ถ้า ตัวมันเล็กไปนะคะ เราก็สามารถมาเพิ่ม เพิ่มแทรกได้นะคะ เพิ่ม ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้จินตนาการไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราสคิปไปตอนทำเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ หลังจากเราลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาบันทึกกันนะคะ ให้ไปที่แฟ้มนะคะ กดบันทึกหรือบันทึกเป็นก็ได้นะคะ เนื่องจากเราบันทึกงานครั้งแรกนะคะ ก็พิมพ์ชื่อไฟล์งานว่า color นะคะ C O L O R color underscore นะคะ สามหนึ่ง เลขที่ชื่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ อาจจะมีชื่อซ้ำนะคะ อ่ะ กดบันทึกนะคะ เราก็จะได้งานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราสามารถแสดงในหน้าต่างๆได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเสมือนการพิมพ์นะคะ อ่า ประมาณนี้ ลองไปปรับเล่นกันดูนะคะ ก็สวัสดีค่ะ